สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ ช่วงเที่ยงวันนี้วัน พุธที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวมาเช็คในส่วนของสภาพอากาศในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศแจ้งเตือนทั้งหมด สี่สิบสาม จังหวัดนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักเนื่องจากว่าร่องฝนเคลื่อนตัวผ่านในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของลักษณะภาพถ่ายทางเทียมในช่วงเที่ยงนี้ จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนเริ่มที่จะก่อตัวเคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในโซนทางด้าน ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนที่กลุ่มเมฆฝนกำลังเคลื่อนตัวข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาว และก็เมียนมานะครับกำลังเคลื่อนตัวผ่านเข้ามา ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้น่าจะมีฝนตกหนักในโซนนี้นะครับ ซึ่งเมื่อไปเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับ เรดาร์ฝนตอนนี้จะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัว มาจากข้างบนนู่นนะครับมาจากแถวประเทศเวียดนามเข้ามายังสปป.ลาวเข้ามาเมียนมาแล้วก็เข้ามาในส่วนของประเทศไทย ทางด้านภาคอีสานด้านตะวันออก แล้วก็อีสานตอนบนรวมทั้งในส่วนของภาคเหนือด้าน ตะวันออกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ เช่นเดียวกับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในโซนนี้จะเห็น มีกลุ่มฝนกำลังก่อตัว ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้น่าจะมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือภาพถ่าย เรดาร์ในส่วนของฝนนะครับที่แสดงให้เห็นเดี๋ยวจะไปเช็คในส่วนข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ ออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับย้ำว่าเป็นข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ข้อมูลเรียลไทม์ ซึ่งจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับตามการคาดการณ์ของแต่ละวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำโมเดลไว้วันนี้นะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองทั้งหมดไม่มีสีแดงนะครับ ภาคเหนือครอบคลุมทั้งหมดนะครับยกเว้นแม่ฮ่องสอน กำแพงเพชรพิจิตรนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับมีจังหวัดอะไรบ้างที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก ตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาร่องฝนน่าจะเลื่อนผ่านนะครับ ภาคเหนือประกอบไปด้วยหนึ่งเชียงใหม่ สองตาก สามลำพูนสี่ลำปางห้าเชียงราย หกพะเยาเจ็ดแพร่แปดสุโขทัย เก้าน่านสิบอุตรดิตถ์สิบเอ็ดพิษณุโลก สิบสองเพชรบูรณ์นะครับทั้งหมดสิบสองจังหวัดวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ในส่วนของภาคเหนือโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำที่จะมาถึงนี้นะครับเฝ้าระวังในส่วนของ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ในพื้นที่ โดยเฉพาะเชียงใหม่จริงๆแม่ฮ่องสอนมีโอกาสที่จะตกนะครับ เดี๋ยวผมเติมให้อีกจังหวัดหนึ่งนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาไม่ได้เติมแต่ส.เกษตรวันหยุดเติมให้นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกแล้วตอนเช้าก็ตกมาตั้งแต่เช้าแล้วด้วยนะครับ นี่คือในโซนของภาคเหนือนะครับครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ไปดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับแต่เมื่อคืนนี้ก็ผิดคาดนะครับเมื่อคืนนี้ฝนถล่มหนักในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับอีสานตอนล่างไม่ว่าจะเป็นโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานีนี่ฝนตกหนักทั้งคืนนะครับ รวมทั้งภาคอีสานตอนกลางด้วยเมื่อวานนี้สำหรับเมื่อคืนนี้ท่านผู้ชมโซนไหนที่มีฝนตกช่วยรายงานมานิดนึงนะครับรวมทั้งตอนนี้ด้วยจะได้เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยน กับท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบไปด้วยหนึ่งเลย สองหนองบัวลำพูสามอุดรธานี สี่หนองคายห้าบึงกาฬหกสกลนครเจ็ดนครพนม แปดกาฬสินธุ์เก้ามุกดาหารสิบอำนาจเจริญสิบเอ็ดอุบลราชธานีนะครับ ทั้งหมดสิบเอ็ดจังหวัดที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักตามการคาดการณ์ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ชมย้ำว่าเป็นข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะมาด่าผมว่า สีเหลืองตกสีเหลืองไม่ตกแต่สีขาวตกนะครับตรงนี้ใช้ข้อมูลอ้างอิงจากกรมอุตุนะครับ ในโซนอีสานตอนล่างวันนี้ในมุมมองผมก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้นะครับเช่นเดียวกับเมื่อคืนนี้ ภาคอีสานทั้งภาคมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ภาคกลางนะครับวันนี้ภาคกลางเน้นทางด้านตะวันออกนะครับประกอบไปด้วยอุทัยธานีกาญจนบุรี ราชบุรี สระบุรีนะครับนี่คือในโซนภาคกลางที่กรมอุตุนิยมวิทยาจัดทำเป็นโมเดลสีเหลืองฝนเสี่ยงฝนตกหนักไว้นะครับในวันนี้ ภาคตะวันออกนะครับประกอบไปด้วยนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดนะครับทั้งหมดสี่จังหวัด ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ที่จันทบุรีและตราดเป็นยังไงส่งข่าวนะครับฝนตกบ่อยช่วงนี้น่าจะได้รับน้ำเยอะเป็นเมืองผลไม้นะครับ ทุเรียนเงาะนะครับแถวจันทบุรีตราด ฝนดีนะครับ จังหวัดอื่นค่อนข้างจะแล้งแต่ในส่วนของจันทบุรีและตราดนี้ไม่แล้งนะครับเช่นเดียวกับอีสานตอนบนนะครับพี่น้องบึงกาฬนะครับ นาข้าวอาจจะน้ำท่วมแล้วก็บางคนปลูก ปาล์มนะครับก็เห็นมีข่าวในส่วนของน้ำท่วมปาล์มนะครับในช่วงนี้ ภาคเหนือแถวแม่ฮ่องสอนก็มีข่าวในส่วนของ น้ำป่าไหลหลากนะครับนี่คือโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำในส่วนของพื้นที่ฝนตกหนักไว้นะครับทีนี้ไปดูการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับที่ออกประกาศในช่วงเช้านะครับ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสมนะครับ ช่วงนี้ต้องเน้นในส่วนฝนตกสะสมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ารอบนี้ฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ภาพรวมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีโอกาสที่จะเกิดฝน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเว้นภาคใต้ฝนเริ่มลดลงนะครับ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปไล่ดูนะครับมีที่ไหนบ้าง ภาคเหนือฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ เน้นที่จังหวัดต่อไปนี้เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่าน แพร่อุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับ นี่คือในส่วนของ ภาคเหนือ นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกันครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนคร นครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่นครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้เช่นกันนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่กรุงเทพจะมาตามนัดก็คือในช่วงเลิกงานพอดีนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำช่วงค่ำหัวค่ำนะครับ ช่วงที่คนเลิกงานรถติดนะครับ ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดนะครับ ไปดูภาคใต้นะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนเริ่มลดลงแล้วครับตอนนี้ถ้าเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของมรสุมนะครับ ลมที่พัดขึ้นนี่จะเริ่มพัดขึ้นไปเหนือภาคใต้ขึ้นไปนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นระนองพังงาและภูเก็ต สามจังหวัดนี้นะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี ปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับนี่คือในส่วนของ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ภาพรวมวันนี้ฝนจะเน้นหนักที่กลางเหนือตะวันออก และอีสานเป็นหลักนะครับส่วนภาคใต้ฝนเริ่มลดลงนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของนี้นะครับให้ดูทิศทางลมนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้เริ่มที่จะ พัดเหนือภาคใต้ขึ้นไปนะครับไปปกคลุมในโซนแถว ภาคกลางภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งภาคเหนือนะครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ โซนนี้ยังมีฝนส่วนภาคใต้ฝนเริ่มลดลงนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้เดี๋ยวจับตาดูลมหมุนตรงนี้นะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ อยู่ซ้ายมือข้างล่างบังคลาเทศข้างล่างพม่าลงมาเมียนมาลงมานี่นะครับ อาจจะก่อตัวเป็นพายุได้นะครับตอนนี้ ยังไม่เป็นพายุนะครับท่านผู้ชม ในช่วงนี้ยังไม่มีในส่วนของพายุที่จะผ่านเข้ามาในประเทศไทยในช่วงนี้นะครับ ฝนที่ตกก็จะเกิดจากในส่วนของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงนะครับที่ พัดเข้ามาปกคลุมช่วงนี้นะครับ ภาพรวมวันนี้ ช่วง บ่ายถึงค่ำเน้นในโซน ทางด้านอีสานกับเหนือนะครับถ้าดูจากตรงนี้ยังมีโซนที่เป็นเขตเงาฝนนะครับตามที่เคยแจ้งท่านผู้ชมในเมื่อวานนี้นะครับโซนมหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิ โคราชบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดรอยต่อของ สี่ห้า จังหวัดนี้ครับที่ค่อนข้างจะแล้งแล้วก็เป็นเขต เงาฝนนะครับฝนตกน้อยท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คอมเมนต์มาว่าไม่ได้รับฝนเท่าไหร่เลยในโซนนี้ ที่ผ่านมาฝนไปตกในส่วนของโซนอื่นทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวดูแนวโน้มคาดการณ์ปริมาณฝนนะครับปริมาณฝนสะสมนะครับ ใน ช่วงนี้ ประเทศไทยนะครับเดี๋ยวหาประเทศไทยก่อนนะท่านผู้ชม นี่นะครับดูปริมาณสะสมตรงนี้นะครับ ถ้าภายใน สิบสอง ชั่วโมงอ่ายี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้จะเห็นนะครับฝนกระจายตัวดีอยู่โซนทางด้านอีสานตอนบนอีสานตอนล่างก็มีแนวโน้มที่จะมีฝนรวมทั้งภาคกลางรอยต่อระหว่างกลางกับ ตะวันออกและภาคเหนือนะครับ มีแนวโน้มที่จะเกิดฝนส่วนภาคใต้นี่ปริมาณฝนสะสมน้อยละ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วง บ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่โซนไหนช่วยคอมเมนต์มานะครับว่า โซนที่ท่านผู้ชมอยู่มีฝนตกไหมนะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ